BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาการน่าเป็นห่วงกับนุ่มนิ่มตรีชฎาพบกันนะคะ เราไลฟ์สดกันผ่านทาง Facebook PPTV HD 36 PPTV Health แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้เราเขาบอกว่าเอ่อจริง ๆ แล้วน่าจะประกาศว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าร้อนเอ๊ะหรือเข้าหน้าร้อนไปแล้วไม่แน่ใจเพราะทุกคนดูสภาพอากาศแล้วบอกนี่ยังไม่เข้าหน้าร้อนแบบฤดูกาลอย่างเป็นทางการอีกหรือ หรือยังไม่เมษาเลยนะคะ อุณหภูมิเนี่ยสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บางคนบอกรู้สึกเหมือน สี่สิบ ไปแล้วนะคะแล้วพอมาอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องคุยกันถึงวิธีการรับมือกับอากาศร้อน คนที่ทำงานอยู่กลางแดดหรือว่าหลีกเลี่ยงแดดไม่ได้หรือเราอย่างเงี้ยตอนกลางวันออกไปทานข้าวจะเป็นอะไรไหม heat stroke ไหมหรืออะไรยังไงบ้าง วันนี้คุยกับคุณหมอโอ๊ตกันนะคะ เป็นประจำเช่นเคยสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณนุ่มนิ่มสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม
ร้อนมากเลยค่ะน้องนิ่มเพิ่งกลับออกมาจากเดินไปแค่ใกล้ๆเนี่ยค่ะข้างๆช่องโอ้โหขนาดเอาล่มไปด้วยคุณหมอคะมันแสบไปหมดเลยอะแล้วรถก็จอดตากแดด่
ใช
ไม่กล้าเข้าไปนั่งเลยอะคือสงสารรถด้วยสงสารตัวเองด้วยหูร้อนมากจริงๆนะคะวันสองวันนี้คุณหมอ
โอ้ ใช่ใช่แล้วแนวโน้มมันจะร้อนขึ้นอีกเรื่อยๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราติดตามเรื่องของข่าวคราวสภาวะอากาศนะครับเมื่อไม่นานมานี้องค์การอนามัยโลกก็ออกมาประกาศเตือนนะครับว่าหน้าร้อนปีนี้ summer ปีนี้อ่าเราจะเผชิญกับอุณหภูมิที่ความร้อนที่สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์จะอะไรนั้นอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องมาติดตามกันแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าอย่างที่คุณนุ่มนิ่มเล่า ตัวคุณนุ่มเองผมเองแล้วคุณผู้ชมก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองนะครับว่าวันเนี้ยเอออากาศร้อนมากจริงๆทั้งๆที่ยังไม่เข้าสู่เมษาเลยครับผม
ค่ะเมื่อเช้านุ่นนิ่มอ่านข่าวต่างประเทศคือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกออกมาบอกว่าเนี่ยข้อมูลก็คือเอลนีโญที่มันมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วมันอ่อนตัวลงแล้วตอนนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอุณหภูมิมันจะไม่ร้อนนะคือจะยังคงร้อนแบบนี้ไปอาจจะประมาณถึงพฤษภาแต่จับสัญญาณได้แบบนี้คุณหมอว่า ฤดูกาลเนี่ยมันสภาพอากาศมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบสุดขั้วจริงๆเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย รายงานข่าวเมื่อ สองสาม วันที่แล้วซากุระบานแล้วคือบานก่อนกำหนดเร็วมากแล้วอุณหภูมิเนี่ยจริงๆเขาบอกตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวตอนนี้มันต้องตัวเดียวเลขตัวเดียวแต่ปรากฏว่ามาสองหลัก สิบกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยยังบ่นเลยว่าทำไมทำไมหน้าหนาวตอนนี้มันร้อนจังก็มันก็เป็นผลพวงมาจากโลกร้อนนั่นนะคะใช่ไหมคะที่ที่มันร้อนมากอ่ะ
อืม ใช่ใช่เมื่อ เมื่อไม่กี่วันมานี้ใช่ครับอ่าเป็นผลพวงจากสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเนาะแล้วก็สภาวะแก๊สเรือนกระจกนู่นนี่ที่เราพูดกันมานาน
ค่ะค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ก็เห็นข่าวธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ขั้วโลกก็ ละลายอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามนุษยชาติไม่ใช่เฉพาะประชาชนไทยเนาะก็จะเผชิญกับสภาวะแบบเนี้ยกันต่อไปอีก
อื ม ค่ะ ใช่ ใช่
หลายๆปีเลยแหละแล้วแต่ละปีความร้อนก็อาจจะมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเลยเป็นที่มาที่คุณนุ่มนิ่มกับผมจะมาชวนคุยกันเรื่องของ
ค่ะ
heat stroke นะครับหรือสภาวะที่ร่างกายมันร้อนมากจนจนทนไม่ไหวอ่าน่ากลัวจริงๆ
อืม อืม ค่ะ เอ่อ heat stroke ที่ว่านี่มันจะเกิดแค่เฉพาะช่วงหน้าร้อนหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงๆเกิดได้หมดทุกๆทุกๆอ่าช่วงของปีนะครับแล้วก็เกิดได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยด้วยแต่ฤดูร้อนเนี่ยนะครับ summer หรือว่าช่วงที่อุณหภูมิร้อนจัดเนี่ยเราจะเจอกับสภาวะนี้ได้มากแล้วก็บ่อยกว่ากว่าช่วงเวลาอื่นๆของปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันอันเดียวกับลมแดดไหมอันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งลมแดดก็คืออ่าอาจจะเป็น part เดียวของ heatstroke นะครับ
อืม เอ่อ ต่างประเทศปีที่แล้วเมื่อช่วงประมาณกรกฎาสิงหาช่วงช่วงนั้นนะคะ สเปน โปรตุเกส ฝรั่งเศส อิตาลี คนเป็น heatstroke ถึงขั้นเสียชีวิต มีสัญญาณเตือนอะไรไหมคะ เกี่ยวกับ
ใช
heatstroke ที่ว่าคุณหมอ
่ คือหนึ่งอย่างอย่างแรกเลยคือเรารู้นะครับว่าสภาวะแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนไปในแต่ละปีอุณหภูมิความร้อนเนี่ยสูงมากขึ้นเพราะฉะนั้นอ่าถ้าท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่ที่มีเรื่องเรื่องของอ่าอุณหภูมิสูงอย่างประเทศในเขตเส้นศูนย์สูตรหรืออะไรแบบนี้นะครับการติดตามข่าวสารของข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับถ้าวันไหนสัปดาห์ไหนหรือช่วงไหนเขาเตือนบอกว่าอ่าสัปดาห์นี้จะร้อนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังตัวเตรียมความพร้อมให้มากนะครับ heatstroke คืออะไรก็คือ อ่าร่างกายเราเนี่ยได้รับกับความร้อนปกติเราเราจะมีชีวิตที่อยู่กันอย่างสุขสบายในช่วงอุณหภูมิหนึ่งเย็นเกินไปก็ไม่ดีร้อนเกินไปก็ไม่ดีเมื่อไหร่ที่เราอยู่ในสภาวะสภาวะแวดล้อมที่มันร้อนจัดๆนะครับเราร่างกายเนี่ยระบายความร้อนไม่ทันเหมือนเครื่องยนต์อ่ะคุณนุ่มนิ่มเนาะ
ค่ะ อืม
รถร้อนมากเครื่องยนต์ก็น็อกได้ฉันใดมนุษย์ก็เช่นกันไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ร้อนจัดๆแล้วร่างกายระบายความร้อนไม่ทันมันก็จะส่งผลต่ออวัยวะต่างๆจนทำให้เกิดผลเสียกับสุขภาพตามมาหรือที่เราเรียกว่า
อืม
heatstroke นั่นเองครับ
ค่ะ อาการที่บ่งบอกชัดเจนคนที่เป็น heatstroke จะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อันแรกเลยคือคืออุณหภูมิของร่างกายเนี่ยจะสูงกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่เฉยๆไม่ได้เป็นไข้นะแต่ว่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ร้อนจัดแล้วอุณหภูมิของเราเนี่ยสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสอันนี้เป็นตัวที่หนึ่งเลยนะครับที่บอกว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าระวังนะอาจจะเกิดฮีทสโตรกแล้วแหละเพราะว่าร่างกายอุณหภูมิ
หมายหมายถึงว่า อาการมันจะเหมือนว่าอ่าอุณอุณหภูมิสูงที่ว่าเหมือนเราเป็นไข้เหรอคะคุณหมอแบบตัวเราจะร้อนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่แต่เราไม่ได้เป็นไข้ไงแต่เรารู้สึกว่าเราร้อนจัดแล้วก็ตัวพอวัดอุณหภูมิเนี่ยตัวเราก็อุณหภูมิสูงจริงๆนะครับอันนี้เป็นอาการที่หนึ่งอันที่สองอันนั้นมันต้องวัดเนี่ยเราถึงจะรู้เนาะแต่ว่าอันที่สองเนี่ยเราสังเกตเห็นได้เช่น
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
<coughs> อาการปรากฏต่างๆเช่นหน้าแดง
อืม
หน้าแดงก่ำผิดปกติเลยนะครับอ่าเริ่มมีความสับสนนะครับเพราะว่าพออ่าอุณหภูมิความร้อนสูงมากๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อการทำงานของสมองทำให้ความคิดการตัดสินใจความจำต่างๆเลอะเลือนไปได้ถ้าเรารู้สึกว่าโอ้วันนี้อากาศร้อนจังเลยเพื่อนเราทำไมดูหน้าแดงผิดปกติฮะดูเขาพูดเบลอๆสับสนงงๆอันนี้เป็นอาการเตือนนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการหายใจนะครับพวกนี้ก็ร่างกายพยายามระบายความร้อนเนาะเขาก็จะหายใจเร็วขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ ชีพจรเต้นเร็วขึ้นบางคนมีอาการปวดศีรษะมากๆก็อาจจะถึงคลื่นไส้อาเจียนได้อันนี้เป็นอาการเตือนของฮีทสโตรกครับ
ค่ะเอ่อแล้วมันจะไปสู่เลเวลที่สูงที่สุดคือเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอถ้าถ้า heatstroke แบบเลเวลสูงอะ
สูงสุดเลยสูงสุดเลยเสียชีวิตได้นะครับเมื่ออวัยวะทุกส่วนได้รับผลกระทบจากความร้อนของอุณหภูมิร่างกายจนถึงขั้นแบบอ่าหยุดทำงานเช่นหัวใจเต้นรัวแรงเร็วจนหยุดไปหรือว่าสมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเลวร้ายสุดคือฮีทสโตรกเนี่ยเสียชีวิตได้ซึ่งเราได้ยินข่าวมาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในประเทศที่เขาอยู่ในอุณหภูมิเย็นๆเนาะแล้ววันดีคืน่ดีร้อนจัดขึ้นมาอย่างฝรั่งเศสอย่างอะไรแบบนี้
โอ้โห อืมใช่ใช่ใช่ ใช ยุโรปอย่างเงี้ย อืมใช่
ใช่ประเทศไทยก็มี
ค่ะ
แม้ว่าพวกเราจะชินกับอุณหภูมิความร้อนมากๆคุณหนุ่มนิ่มแต่ถ้าเราไปอยู่ในสภาวะที่มันร้อนจัดมากๆเลยเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับหลายปีมานี้อัตราการเสียชีวิตของคนไทยจากฮีทสโตรกเนี่ยก็เริ่มมีปรากฏให้เห็นเยอะขึ้น
ค่ะมีปีก่อนที่จะไปถึงเลเวลขั้นที่บอกหัวใจเต้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้า
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนนั้นบอกว่าเฮ้ยไม่ปกติแล้วกำลังจะล้มลงไปแล้วนะ
อ่า
เออเขาเขามีวิธีที่จะที่จะทำตัวเองยังไงให้ให้ไม่ต้องเสียชีวิตไหมคะคุณหมอมันจะมีอะไรหยุดมาก่อนช่วงนั้นได้ไหม
ครับ ครับ มีครับ คือถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราเองกำลังอยู่ในสภาวะกำลังจะเกิด heat stroke หรือว่าเพื่อนของเราคนรู้จักคนยืนกันอยู่เนี่ยเห็นอาการเกิดขึ้นแบบนี้นะครับสิ่งแรกเลยเราสามารถช่วยปฐมพยาบาลได้
ค่ะ
heatstroke คือเกิดจากความร้อนในร่างกายสูงมาก เพราะฉะนั้นการปฐมพยาบาลง่ายๆเลยหลักการก็คือลดความร้อนลดอุณหภูมิของร่างกายของผู้ป่วยลงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เช่นถ้าสวมเสื้อผ้าหนาก็ต้องปลดเสื้อผ้าออกนะครับให้เขาอยู่ในที่ที่อากาศมันระบายดีนะครับหรือว่าถ้าเข้าไปอยู่ในห้องที่มี air condition ได้นี่จะช่วยได้มากนะครับหรือว่ามีพัดลมนะครับถ้าเขาอยู่กลางแจ้งอยู่กลางแดดต้องเอาเขาเข้าที่ร่มนะครับหาน้ำให้ดื่มถ้าเขายังมีสตินะถ้าเพื่อนไม่มีสติอย่าไปให้เขาดื่มนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาสำลักแล้ว
อืม อืม ค่ะค่ะ
แย่กว่าเดิมนะครับถ้าเขายังพอรู้ตัวยังพอมีสติให้เขาดื่มน้ำน้ำจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการช่วยลดอุณหภูมิครับแต่วิธีดื่มก็คืออย่าดื่มอัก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 นะอันนี้อันนี้อันตรายนะครับค่อยๆจิบค่อยๆจิบไปเรื่อยๆแต่อย่าลืมต้องดูสติสัมปชัญญะด้วยนะคุณผู้ชมครับถ้าเขาไม่มีสติสัมปชัญญะเบลอเบลองงงอ่องอ่องอย่าไปให้เขาดื่มนะเดี๋ยวเขาสำลักยิ่งแย่กว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ถ้าดูแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับขอความช่วยเหลือจากหน่วยพยาพยาบาลนึกอะไรไม่ออกก็นะครับหนึ่งหนึ่งหกเก้าหรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะขอความช่วยเหลืออาจจะจำเป็นต้องแอดมิดต้องให้น้ำเกลือนู่นนี่เพื่อเป็นการรักษาชีวิตในเบื้องต้นครับผม
ค่ะ อ่า อืม เอ่อคุณหมอคะแล้วคนที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคความดันโรคอ้วนโรคเบาหวาน
ครับ อ่า
จะมีโอกาสเสี่ยง
อัน
เวลาเป็นฮีทสโตรกมากกว่าคนอื่นไหมคะ
มากมาก
อืม
มากมากอันนี้กำลังจะบอกเลยครับว่าในในอ่าบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดฮีทสโตรกก็คือหนึ่งนะครับผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างที่คุณนุ่มนิ่มกล่าวไปแล้วเนาะความดันโลหิตสูงนะครับโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคปอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีโอกาสเสี่ยงสูงกว่าบุคคลปกติอันที่สองเรื่องของอายุคุณนุ่มนิ่มถ้าเด็กเล็กๆนะครับเด็กอนุบาลเด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความเสี่ยงเพราะว่าระบบเรื่องของการระบายอากาศการทำงานของร่างกายมันเขายังไม่ไม่แข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่นะครับอันที่สองก็คืออายุที่มากเกินกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับเมโยคลินิกสถิติบอกว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดฮีทสโตรกได้นะครับมีโรคประจำตัวอายุน้อยมากๆหรืออายุเยอะมากๆอันนี้มีความเสี่ยงนะครับอันที่สองก็อันที่สามนะครับก็คือการใช้ชีวิตที่มีความเสี่ยงเช่นเป็นโอ้โหสายออกกำลังกายอากาศร้อนจัดฉันก็ยังออกกำลังกายอย่างหนักเหมือนเดิมนะครับอันนี้อาจจะต้องปรับเพราะว่าถ้าเราเป็นสายวิ่งสายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นการออกกำลังกายกลางแจ้งอยู่แล้วในสภาวะช่วงที่อุณหภูมิภูมิอากาศเนี่ยสูงอาจจะต้องเลี่ยงนะครับเปลี่ยนเป็นมาออกกำลังกายในที่ร่มแทนหรือว่าเปลี่ยนช่วงเวลาเนาะแทนที่จะไปในตอนที่แดดจัดก็เลือกช่วงเวลาที่แดดอ่อนหน่อยนะครับการรับประทานยาบางอย่างนะครับเช่นยาต้านซึมเศร้าบางชนิดหรือว่ายารักษาความดันบางชนิดที่มีเป็นกลุ่มพวกขับปัสสาวะอะไรแบบนี้ถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำเพื่อรักษาโรคของเรานะในช่วงอุณหภูมิสูงอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่ามีผลทำให้เกิดฮีทสโตรกได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะเอ่อคุณหมอคะแล้วบางคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนขี้ร้อนคือกินอะไรของเผ็ดนิดหน่อยแม้กินในห้องแอร์เหงื่อก็ออกเยอะมากหรือแบบร้อนกว่าคนอื่นอ่ะคือมันมันจะมีคนที่ตั้งอุณหภูมิแอร์ที่สิบแปด
ครับ อ่า ครับ
สิบเก้าเนี่ยคือซึ่งไม่ใช่นุ่มนิ่มอ่ะแบบคนที่บ่นว่าตัวเองเป็นคนขี้ร้อนมากๆอย่างเงี้ยจะจะนับอยู่ในคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเวลาเป็น
ครับ ครับ
heatstroke ด้วยไหมคะ
เอ่อไม่ไม่ไม่นับเท่าไหร่ครับอันนั้นจะเป็นเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติที่เวลาเราเจอของเผ็ดเราเจออ่าสถานการณ์อาหารบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำให้เรารู้สึกร้อนแต่พวกเนี้ยอุณหภูมิร่างกายไม่สูง
อ๋อ
นะครับความแตกต่างกับของมันก็คืออันนั้นร้อนจากระบบประสาทอัตโนมัติทำให้เหงื่อออก
อ่า
นะครับแต่ว่าร้อนจากฮีทสโตรกเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ได้เหมือนเครื่องยนต์ร้อนจัด เออ
อืม
อันเนี้ยคือความแตกต่าง heatstroke ก็คือร่างกายอุณหภูมิจะสูงเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ
แสดงว่าแสดงว่าทุกคนมีโอกาสเป็น heatstroke ได้ถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงถูกไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องถูกต้องใช่เลยครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมาถึงมาถึงประเด็นที่ว่าเออแล้วเราในสภาวะอากาศแบบเนี้ยนะครับมีความเสี่ยงแบบเนี้ยแม้แต่คนปกติที่ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงก็ยังเสี่ยงเพราะว่าอุณหภูมิสูงเราจะป้องกันยังไงมีคำแนะนำของเมโยคลินิกเขาบอกดังนี้ครับอันที่หนึ่งเสื้อผ้าเลือกใส่เสื้อผ้าที่อ่าเป็นเป็นวัสดุที่ช่วยระบายอากาศผ้าที่โปร่งๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะช่วยเพราะปัจจุบันนี้ก็มี
อ๋อ ค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ
ผ้าในหลายๆรูปแบบนะครับที่จะช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับอันที่สองการใช้พวกครีมที่ป้องกันแสงแดดอะไรเงี้ยกัน ยู วี อะไรเงี้ยก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอันที่สามเออใช่คุณนุ่มนิ่มเขาเขาช่วยได้เลยแหละนะครับโดยเฉพาะเอส
อื ม ช่วยมะเร็งผิวหนังด้วยนะนิ่มว่า
พีเอฟ ใช่มันมันมั้นช่วยให้เราชุ่มชื้นด้วยนะ
โอ
แล้วก็ช่วยป้อง่กันพวก
ใช
ยู วี ป้องกันเรื่องของความร้อนได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นการใช้อ่าเครื่องสำอางหรือว่าครีมทาผิวที่ป้องกันแดดอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงนี้ก็มีส่วนช่วยได้เป็นอย่างดีป้องกันได้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันที่สามก็คือการดื่มน้ำช่วงนี้นะครับอากาศร้อนเราก็ต้องดื่มน้ำให้บ่อยขึ้น บางคนไม่ไม่ค่อยชอบดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องปรับนิดนึง แต่อย่างที่เรียนไปในตอนต้นรายการก็คืออย่าไปดื่มอัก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 อย่างนี้นะมันมันอาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่ใช้วิธีดื่มน้อยๆแต่ดื่มบ่อยๆอันเนี้ยมีประโยชน์กว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่อันที่สี่นะครับที่อ่าเขาเตือนกันเยอะมากเลยก็คือพยายามอย่าทิ้งใครสักคนหนึ่งให้นั่งรออยู่ในรถซึ่งจอดอยู่กลางลานที่มีแดดอ่าแม้ว่าเราจะติดเครื่องแล้วเปิดแอร์ไว้ก็ตามนะครับเพราะอย่างไรก็ตามมันจะทำให้อุณหภูมิภายในรถเนี่ยยังไงก็สูง
อ๋อ
บางคนแบบอ่ะเดี๋ยวเราจอดจอดรถลงไปซื้อของแป๊บนึงให้ลูกนั่งรออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มานะจ๊ะแม่แบบติดเครื่องรถไว้อะไร
ติดเครื่องไว้ด้วย อืม
อันตรายไม่ได้เลยโดยเฉพาะในช่วงที่แดดร้อนแบบนี้นะครับอย่าอย่าเสี่ยงเราจะได้ยินบ่อยมากเลยว่าเอ่อเด็กอยู่ในรถหมดสติหรืออะไรเงี้ยหรือสุนัขหรือแมวนะครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะกับคนสุนัขแมวสัตว์เลี้ยงต่างๆก็สามารถเกิดฮีทสโตรกได้เดี๋ยววันหลังชวนคุณหมอสุภัสวัสดิ์มาเล่าเรื่องเรื่องฮีทสโตรกในสัตว์เลี้ยงให้ฟังอันนี้ก็น่าสนใจครับ
อืม อืมค่ะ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 เอ่อมีคำถามจาก TikTok ค่ะคุณหมอเขาบอกว่าเอ่อคนที่ตรงข้ามกับคนเหงื่อออกคือเหงื่อไม่ออกเลยแม้ว่าจะรู้สึกร้อนหรือบ่นร้อนแค่ไหนเหงื่อก็ไม่ออกเขาเลยกลัวว่าอย่างเงี้ยอันตรายไหมคะ
ครับ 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 อันตรายในภาวะแบบนี้คือถือว่าอันตรายไหมถ้าผมผมว่าถ้าในภาวะปกติอันเนี้ยอันนี้คือเรื่องปกติเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะบางคนเป็นคนขี้เหงื่อผมเนี่ยเป็นมนุษย์เหงื่ออะไรนิดนึงก็เหงื่อออกแต่เพื่อนบางคนเหมือนที่ถามมาใน TikTok เลยคือร้อนแค่ไหนเราเหงื่อออกยังจะอาบน้ำเขาเหงื่อไม่ออกก็มีอันนี้มันเป็นระบบประสาทอัตโนมัติของแต่ละคนที่ทำงานไม่เหมือนกันแต่เหงื่อเนี่ยมันคือการระบายความร้อนของร่างกายคุณนุ่มนิ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงที่อากาศร้อนจัดแบบนี้แล้วเราเป็นมนุษย์ที่เหงื่อออกน้อยนะครับมันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดฮีทสโตรกขึ้น
อื
แต่การเพิ่มความเสี่ยงไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเป็นนะครับแต่ให้เราตระหนักไว้ว่าเออถ้าเราเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยมีเหงื่อแต่เรารู้สึกร้อนอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องระวังหลีกเลี่ยงการจะออกไปสัมผัสอากาศที่ร้อนจัดๆนะครับหรือถ้าต้องออกไปอ่าเสื้อผ้าเลือกให้มันระบายอากาศดีๆดื่มน้ำไปก่อนนะครับเตรียมความพร้อมเอาไว้ประมาณนี้ก็ช่วยได้ครับ
ม อืม ค่ะ แล้วก็มีอีกค่ะคำถามจาก TikTok อีกบอกว่าเวลาร้อนๆเหงื่อชอบออกมือเท้าเป็นไรไหมคะ
ครับ อ่าไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นปกติเพราะว่าที่บริเวณอ่าฝ่ามือฝ่าเท้าเราจะมีต่อมเหงื่อเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นต่อมเหงื่อเยอะเราก็จะรู้สึกว่าเหงื่อมันออกจนเปียกชุ่มกว่าบริเวณอื่นๆของร่างกายอันนี้เป็นภาวะปกติครับไม่ต้องกังวล
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอคะคนเป็น heat stroke แสดงว่าถ้าหายก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นอีกเพราะเป็นโรคที่เป็นแล้วก็เป็นได้อีกหายแล้วเป็นได้อีกถูกไหมคะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ใช่มันเป็นโรคที่เกิดจากสภาวะแวดล้อมหายแล้วถ้าเราไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ร้อนจัดก็เกิดได้อีกครับ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ
คำถาม
ต้องต้องคอยติดตามข่าวสารให้ดีครับ
ค่ะคุณหมออีกคำถามหนึ่งค่ะคือกรกฎาคมนี้จะมี
ครับ
โอลิมปิกจัดขึ้นที่ปารีสซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีคนส่งสารความกังวลไปก็คือเขาเป็นห่วงนักกีฬาเขาที่มาจากโซนแถบประเทศเขตร้อนชื้นเช่นประเทศเรานะคะแล้วก็ประเทศต่างๆที่ร้อน
อืม ครับ ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าจะต้องไปอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาที่ปารีสในช่วงกรกฎาคมซึ่งปีที่แล้วมันมีสถิติว่าคนเป็นฮีทสโตรกแล้วเสียชีวิตเพราะอุณหภูมิมันพุ่งไปสี่สิบกว่าสี่สิบเอ็ด
ครับ ครับ
เขาก็เลยกลัวว่าเรานักกีฬา
อืม
จะยังไงคุณหมอจะมีคำแนะนำยังไงบ้างถ้าเป็นนักกีฬาที่จะต้องไปอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาในหน้าร้อนแบบนี้
จริงจริงๆต้อง ครับ จริงๆต้องเรียนว่า ถ้าน่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงประเทศเขตหนาวมากกว่าเพราะว่าเขาชินกับอุณหภูมิเย็นมาตลอดเวลาเปลี่ยนอุณหภูมิจากเย็นจัดไปอยู่ร้อนจัดอันเนี้ยเขาได้รับผลกระทบมากกว่า
อ๋อ อ
พวกเราสิอืยู่ที่ประเทศแบบเขตเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเราชินกับร้อนเกือบตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเวลาเราไปในที่ร้อนเนี่ยร่างกายของเรามันปรับตัวได้ง่ายแล้วเร็วกว่าคนที่ชินกับอากาศหนาวนะครับเพราะฉะนั้น
ม อืม
นักกีฬาจากประเทศไทยแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วง
โอกาสเกิดฮีทสโตรกน้อยกว่าประเทศที่มาจากยุโรปหรือว่าอเมริกาที่อากาศเย็นจัด
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนาะกีฬาบางอย่างมันจะต้องไปอยู่
กลางแจ้ง
อยู่อ่ากลางแจ้งเป็นเวลานานๆนะครับก็อย่างที่บอกหนึ่งเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีสองพยายามดื่มน้ำน้อยๆแต่บ่อยๆไปก่อนนะครับถ้าสามารถทาพวกครีมกันแดดอะไรได้อันนี้ก็ช่วยแล้วที่สำคัญคือสังเกตร่างกายตัวเองนะครับถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีความผิดปกติเช่นรู้สึกตัวร้อนจัดมากๆเลยนะครับอันที่สองอาจจะรู้สึกหัวใจเต้นแรงหายใจแรงนะครับกระหายน้ำเป็นพิเศษอันนี้เป็นสัญญาณบอกว่าอุณหภูมิร่างกายกำลังสูงขึ้นปรึกษาโค้ชบอกให้โค้ชรู้อย่าอย่าฝืนนะครับเพราะว่า
อืม อืม
เอ่อพวกนี้มันสามารถเกิดได้แม้แต่ว่าคุณที่เป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วครับ
ค่ะเอ่อขอให้คุณหมอย้ำอีกสักรอบนะคะ ในคำถามใน TikTok โน้นที่ว่าน่าจะเป็นคำถามคล้ายๆกัน คือเขาบอกว่าเวลาร้อนมากๆ
ครับ
หัวจะเปียกเหงื่อจะชุ่มไปหมดเลยทั้งตัวเลย
อ่า
ยืนยันตรงนี้ไม่อันตรายใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ไม่อันตรายครับบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าบริเวณที่เป็นซอกเช่นซอกแขนซอกขานะครับหรือว่าบริเวณอ่าหนังศีรษะจะเป็นบริเวณที่มีต่อมเหงื่อเยอะกว่าบริเวณอื่นๆของร่างกายเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในที่ร้อนจัดเนี่ยเหงื่อแถวนั้นก็จะออกมาให้เราเห็นได้เยอะจนผมเปียกชุ่มเลยอะไรอย่างนี้แหละอันนี้ไม่ผิดปกติไม่ต้องกังวลครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณหมอสรุปตรงนี้ได้เลยค่ะ heat stroke วันนี้เป็นอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ครับ ครับในสภาวะแวดล้อมโลกที่เปลี่ยนไปภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับมนุษยชาติคนไทยเราทั้งโลกคนอื่นๆทั้งโลกเนี่ยเผชิญกับสภาวะที่อุณหภูมิของโลกเนี่ยร้อนมากขึ้นในขณะที่มนุษย์เนี่ยมีขีดจำกัดต่อการปรับตัวกับความร้อนหรือความหนาวเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีความร้อนจัดๆนะครับแล้วร่างกายระบายความร้อนไม่ทันก็อาจจะเกิดสภาวะฮีทสโตรกขึ้นได้ ทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงหัวใจเต้นแรงหายใจแรงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอันนี้เป็นอาการเตือนถ้าไม่ได้ทำอะไรปล่อยทิ้งไว้หรือยังอยู่ในสภาวะเช่นนั้นมันสามารถพัฒนาไปเป็นอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงขึ้นได้จนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยู่ในสภาวะที่ร้อนจัดจะต้องตระหนักว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยหรือเปล่านะครับเตรียมพร้อมนะครับด้วยการแบบสวมเสื้อผ้าที่สบายระบายอากาศนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับรวมถึงสังเกตอาการของตัวเองหากมีอาการอะไรผิดปกติก็ต้องรีบพาตัวออกมาจากบริเวณสภาวะแวดล้อมที่มันร้อนจัดแบบนั้นแล้วเราจะได้ปลอดภัยจากฮีทสโตรกครับ
ค่ะ วันนี้ครบถ้วนนะคะ heat stroke ขอบพระคุณคุณหมอโอ๊ตมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันตอนหน้าน้องนิ่มกับคุณหมอโอ๊ตจะนำเอาเรื่องอะไรมาคุยกันที่อาการน่าเป็นห่วงนะคะ วันนี้ขอบพระคุณ BDMS ด้วยเรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญลาไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ